สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ 73 ความแข็งแกร่งของหลัวเฟิง ใครอยากเริ่มก่อน หลัวเฟิงถามโดยมองไปยังสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งทั้งสามที่อยู่ห่างไกลออกไป ข้าอ่อนแอกว่าจักรพรรดิชะแมนและจักรพรรดิลี่ลี่เล็กน้อย จักรพรรดิพันสายฝนกล่าว ทั้งจักรพรรดิชาหอม่านและจักรพรรดิหลี่หลี่ต่างก็มองไปที่หลัวเฟิงและรอให้เขาเลือก ถ้าคุณต้องการต่อสู้ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเข้ามา หลัวเฟิงกล่าวอย่างตรงไปตรงมา พอแล้ว จักรพรรดิพันฝนกล่าว จักรพรรดิชะแมนและจักรพรรดิลี่ลี่มองหน้ากันแล้วโลกก็เต็มไปด้วยเสียงอันน่าขนลุกของจักรพรรดิชาม่าน จักรพรรดิหลี่หลี่และโดยพื้นฐานแล้วอยู่ในระดับเดียวกัน เขากล่าว ข้าสู้ได้ก่อนอย่างไรก็ตามเบลดริเวอร์ อย่าดูถูกเราเพียงเพราะว่าเราเป็นคนไม่ใส่ใจ การฝึกแต่มีเพียง 2-3 จักรพรรดิระดับ Beast God ในหมู่มนุษย์ที่แข็งแกร่งกว่าเรานะ ผู้มาใหม่เช่น Seven Blade Emperor นั้นอ่อนแอกว่าเรา ฉันจะไม่ดูแคลนคุณอย่างแน่นอน หลัวเฟิงกล่าว เขารู้ดีว่าในหมู่มนุษย์ผู้ชายที่แก่กว่าหลายคนยังคงนิสัยไม่ดี แม้ว่าคนเหล่านี้อาจจะติดอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายชั่วนิรันดร์แต่บางคนก็มีความแข็งแกร่งที่น่าเกรงขามและน่าเกรงขาม ในทางตรงกันข้ามผู้มาใหม่ที่เพิ่มขึ้นเช่น Seven Blade Emperor และ Dream Fire Emperor อาจได้รับชื่อเสียงอย่างมากแต่ถ้าพวกเขาไม่สามารถทำลาย100 ล้านยุคได้พวกเขาจะจางหายไปจากความมืดมนในรุ่นต่อๆไปนั่นเป็นความโหดร้ายของเวลา กลางอากาศหลัวเฟิงและชาแมน Emperor เผชิญหน้ากันในระยะไกล ทำความคุ้นเคยกับร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณ จักรพรรดิชามั่นกล่าว ขอเตือนว่าเราจะต่อสู้ในโลกเสมือนจริง ดังนั้นทันทีที่การต่อสู้เริ่มต้นเราทั้งคู่จะเผาร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเราและต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง อย่าลังเลใจที่จะเผาร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของคุณเหมือนในชีวิตจริง หลัวเฟิงกล่าวรู้สึกถึงร่างกายที่เหมือนพระเจ้าของเขาเอง บูม ด้วยพลังที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ทุกเซลล์ของเขาประกอบด้วยพลังแห่งพระเจ้าที่หาตัวจับยาก หลัวเฟิงสามารถเปลี่ยนเป็นพลังแห่งพระเจ้าที่ไม่มีวันหมดในทันทีหากเขาตั้งใจ แม้ว่าร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาจะแหลกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เขาก็สามารถฟื้นตัวได้ในพริบตา ความมั่นใจในการควบคุมที่สมบูรณ์ของเขานั้นแข็งแกร่งกว่าตอนที่เขาเคยเป็นเจ้าเมืองมาก นี่เป็นร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์กว่า100,000 เท่าของภาคส่วน จากแง่มุมของพลังและการขยายระดับพระเจ้า หลัวเฟิงได้พัฒนาขึ้นอย่างมากแต่มีจุดอ่อนสมบัติสูงสุดแผนที่ดวงดาวหายไปแล้วพลังของแผนที่ดวงดาวสามารถช่วยหลัวเฟิงข้ามขั้น2หรือ3ขั้น อาวุธ ขณะที่เขาพลิกฝ่ามือลูกโลกทองคำกึ่งโปร่งใส600ลูกที่เต็มไปด้วยการแกะสลักลึกลับ ซึ่งเป็นการตีความเทคนิคอันทรงพลังที่สุดของหลัวเฟิงมันเริ่มลอยเหนือมือของเขาสิ่งเหล่านี้เป็นอาวุธจิตวิญญาณทั่วไปที่หลัวเฟิงสร้างขึ้นผ่านจักรวาลเสมือนจริง ท้ายที่สุดแล้วมีเพียงอาวุธทั่วไปเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ระหว่างการต่อสู้ใน World of Glory ชินกับมันแล้วเหรอ จักรพรรดิชามานกล่าว หลัวเฟิงหัวเราะ จักรพรรดิชามาน เขาพูด คุณจะต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้ที่น่าอับอาย ด้วยเสียงที่ดังก้องลอมหายใจของหลัวเฟิงเข้มข้นขึ้น ทุกเซลล์ของเขาเริ่มเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ และความแข็งแกร่งของเขาก็แข็งแกร่งขึ้น 1,000 เท่าในเสี้ยววินาที คุณฝึกฝนมานานแค่ไหนแล้ว จักรพรรดิชามั่นถาม คำแนะนำเล็กน้อยที่เป็นมิตร คนแก่ที่แข็งแกร่งฉันจะเอาชนะคุณภายใน3กระบวนท่า ทันใดนั้นกรงเล็บรูปใบมีดขนาดยักษ์2ตัวก็ปรากฏขึ้น ปกคลุมหมัดของจักรพรรดิชาม่าน ชอวัดเฉวียน ลูกโลกทองคำ600ลูกลอยในขณะที่หลัวเฟิงพลิกมือ นักอ่านวิญญาณ จักรพรรดิชามานกล่าวเขาจองมองหลัวเฟิงด้วยความสับสนก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังดินแดนแห่งมรดก ผู้อ่านวิญญาณควรได้รับการบอกเล่าจากสมาชิกในเผ่าพันธุ์ของพวกเขาว่าพวกเขาจะต้องเสียเปรียบหากพวกเขาใช้เส้นทางเทพสัตว์ร้าย ทำไม Blade River Emperor ยังคงเป็นผู้อ่านวิญญาณ หลัวเฟิงโยนลูกโลกแบบสุ่มผ่านรูปแบบที่ซับซ้อนบนลูกโลกทองคำ600ลูกพลังแห่งพระเจ้าเสมือนจริงที่เผาไม่ได้กระตุ้นกฎแห่งการรวมแหล่งสุดท้าย ทันใดนั้นเทพสัตว์อสูรขนาดมหึมาก็ปรากฏตัวขึ้นในอากาศ เนื่องจากการเคลื่อนไหวนี้ถูกปลดปล่อยโดยพลังแห่งเทพเจ้าที่เผาไหม้เทพอสูรองค์นี้จึงสมจริงยิ่งขึ้น มากจนหางที่สเกลของมันมีพลังที่น่าเกรงขามอย่างไม่มีขอบเขต ฮึจักรพรรดิชาม่านสูดลมหายใจลึก บูม จักรพรรดิชาม่านแปลงร่างอย่างรวดเร็วเป็นเทพสัตว์อสูรที่มีไหล่หนาคลุมด้วยเกราะเกล็ด ข้างหลังเขาเงาของ Beast God ขนาดยักษ์ที่กึ่งมองเห็นได้ก็ปรากฏขึ้นเช่นกัน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง มนุษย์ผู้ทรงพลังผู้นี้ค่อนข้างสุภาพเมื่อก่อนกลายเป็นคนป่าเถื่อนอย่างบ้าคลั่ง จักรพรรดิชาหอม่านกลายเป็นลำแสงและพุ่งเข้าใส่หลัวเฟิง จักรพรรดิพันสายฝนและจักรพรรดิหลี่หลี่เฝ้ามองอยู่ไกลๆ จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดช่างน่าประทับใจจริงใจจริง จักรพรรดิพันสายฝนกล่าวด้วยความประหลาดใจ แม้ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เอื้ออำนวยเล็กน้อย แต่เขาคุ้นเคยกับรูปแบบการต่อสู้ของชาแมนเอ็มเพอเรอร์ในเวลาไม่นาน เดี๋ยวก่อน จักรพรรดิหลี่ลี่พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล จักรพรรดิชามานคิดว่าจักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีดอ่อนแอในเทคนิคเนื่องจากเวลาในการฝึกฝนสั้นๆนั่นเป็นเหตุผลที่จักรพรรดิชามานไม่ได้ใช้เทคนิคลับที่ทรงพลังที่สุดของเขาตั้งแต่เริ่มต้น ดูสิจักรพรรดิเบลดริเวอร์กำลังสูญเสียไม่ใช่เรื่องตอนนี้ร่างกายเทพๆของพวกเขาอยู่ในระดับเดียวกันแล้วมันคือความเข้าใจในกฎเทคนิคลับการขยายกำลังระดับเทพประสบการณ์และอื่นๆที่เดิมพันจักรพรรดิชามานสมบูรณ์แบบในแง่มุมเหล่านั้น ความลับของเขา เทคนิคนี้เป็นเทคนิคขั้นสุดยอดและการขยายกำลังแบบเทพของเขานั้นสืบทอดมาจาก Demon Note God General เทคนิค Pinnacle ไม่ใช่เรื่องแปลก อัศวินแห่งจักรวาลเกือบทุกคนสามารถสร้างเทคนิคสุดยอดได้ ดังนั้นอัจฉริยะที่โดดเด่นเหล่านั้นซึ่งมีศักยภาพที่จะเป็นอัศวินแห่งจักรวาลจะต้องเข้มงวดมากขึ้นสำหรับตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่พวกเขาไม่สามารถทะลวงผ่านยุคสมัยที่ไม่สิ้นสุด อัจฉริยะเหล่านั้นจะให้ความสำคัญกับการสร้างเทคนิคสุดยอด ภายใต้การสอนของครูที่ดีพรสวรรค์มากมายจากเผ่าพันธุ์สูงสุดได้สร้างเทคนิคขั้นสุดยอดมาเป็นเวลานาน หลัวเฟิงชมเชยเพียงเพราะเขาใช้เวลาสั้นๆในการประดิษฐ์เทคนิคสุดยอดของเขา จักรพรรดิลี่ลี่พูดไม่ออกตกตะลึง อะไร จักรพรรดิพันสายฝนก็ตกตะลึงเช่นกัน จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดเขา แต่เขายังไม่ทันจบประโยคพลังของจักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีดก็ระเบิดออกมาอย่างน่าประหลาดใจ ก่อนหน้านี้คู่ต่อสู้ทั้งสองได้รับการจับคู่อย่างเท่าเทียมกัน แต่ตอนนี้ความแข็งแกร่งของจักรพรรดิเบลดริเวอร์ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นปราบจักรพรรดิชะแมนทันที ในอากาศ ด้วยสายตาที่เร่าร้อนอย่างบ้าคลั่ง หลัวเฟิงได้เพิ่มความมุ่งมั่นของเขาในทันที เจ้าจะแพ้ เขากล่าว บูม ด้วยเสียงก้องกังวานที่สั่นสะเทือนพื้นที่รอบๆหางที่ปรับขนาดของ Beast God ยักษ์ผลักผ่านเวลาและพื้นที่เหมือนรถจากไอน้ำ การฟาดหางของเกล็ดนั้นเร็วและรุนแรงอย่างน่ากลัว ปัง เสียงคำรามของสัตว์อสูรที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ของจักรพรรดิชะแมนต่อต้านการฟาดหางที่มีเกล็ดด้วยกรงเล็บทั้งสองของเขา ปัง เขาถูกทุบตีอย่างแรงจนร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว ยอมรับความพ่ายแพ้ของคุณ หลัวเฟิงโจมตีชะแมนเอ็มเพอเรอร์ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งร่างกายของพระเจ้าของชะแมนเอ็มเพอเรอร์หายตัวไปอย่างสิ้นเชิงหลัวเฟิงชนะ หลัวเฟิงยืนอยู่กลางอากาศจ้องมองไปที่จักรพรรดิพันฝนและจักรพรรดิหลี่หลี่ที่ตกตะลึงในระยะไกล ด้วยความประหลาดใจเขาพึมพำกับตัวเอง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเทคนิคสุดยอดของฉันเมื่อเทียบกับพวกเขาฉันยังมีข้อได้เปรียบจากแนวคิดของ Beast God ในขณะที่ทายาทคนอื่นๆปลุกเทคนิคสุดยอดของพวกเขาโดยใช้ความเข้าใจทางกฎ หลัวเฟิงได้กระตุ้นความคิดของเขาด้วยแนวคิด Beast God ในแง่ของความเข้าใจในกฎการผสมผสาน หลัวเฟิงอยู่ในระดับกลางของขั้นที่ 3 แต่ความคิดของเทพอสูรของเขาได้ก้าวข้ามขั้นที่ 3 ไปแล้ว และถึงธรณีประตูของขั้นที่ 4 แล้ว ท้ายที่สุดแนวคิด Beast God ในปัจจุบันของหลัวเฟิงนั้นใกล้เคียงกับระดับที่สูงสุดอย่างไม่น่าเชื่อ ดังนั้นหลัวเฟิงจึงมีข้อได้เปรียบอย่างมากกับแนวคิดของบีสกอต นอกจากนี้การขยายพลังทางจิตวิญญาณของหลัวเฟิงยังแข็งแกร่งมากและไม่ถือว่ามีข้อบกพร่อง จักรพรรดิชาหอมั่นบินไปมองดูหลัวเฟิงอย่างไม่เชื่อสายตา ข้าแพ้แล้วเบลดริเวอร์เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ข้าก็ยอมรับความพ่ายแพ้เช่นกัน จักรพรรดิหลี่หลี่กล่าว ไม่จำเป็นต้องแข่งขัน จักรพรรดิหลี่หลี่ถอนหายใจและส่ายหัว เบลดริเวอร์คุณสมกับชื่อเสียงของคุณอย่างแท้จริง เราเชื่อมั่นในสมบัติของคุณและความแข็งแกร่งของคุณ ทั้งสองรู้สึกค่อนข้างขมขื่นฐานะต่ำต้อยอย่างที่พวกเขาเป็น พวกเขาค่อนข้างมั่นใจในจุดแข็งของพวกเขา เพราะพวกเขาติดอันดับระดับกลางบนในดินแดนแห่งมรดก ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีพรสวรรค์มากมาย เห็นได้ชัดว่ามันยากมากที่จะปรับปรุงเมื่อพวกเขาไปถึงระดับหนึ่ง ในแง่ของจิตตานุภาพจิตสำนึกเทคนิคลับและการขยายกำลังจากพระเจ้าพวกเขาเกือบจะบรรลุความสมบูรณ์แบบแล้ว แต่พวกเขายังพ่ายแพ้หลัวเฟิงชนะอย่างถล่มทลาย มันเป็นเพียงการปะทุพร้อมกันของข้อดีสองประการเท่านั้น จิตตานุภาพของฉันและความคิดของบีสก็อตที่ฉันสามารถเอาชนะจักรพรรดิชะแมน หลัวเฟิงคิดกับตัวเอง บนเกาะโบฮีเนียที่อยู่ห่างไกลออกไป ดินแดนหลักของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษ ทายาทที่ส่งคำเชิญให้หลัวเฟิงเข้าร่วมการต่อสู้กำลังคุยกันเรื่องนี้ในกลุ่มเล็กๆ ในไม่ช้าพวกเขาก็ได้รับการตอบกลับ คาดว่ามีการส่งความท้าทายในการต่อสู้หลายแสนรายการถึงเขา อีกคนตอบ เขากล้ารับกี่คน ฮ่าฮ่าเขายอมรับของฉันแล้ว อะไรนะเขายอมรับเหรอโชคดีนะบางทีเขาอาจจะเลือกคนที่อ่อนแอที่สุดเพื่อต่อสู้ ฮ่าฮ่าแต่อนิจจา เขายังยอมรับของฉันด้วย ฉันยังได้รับคำตอบของเขาเขาตกลงที่จะต่อสู้ บนจัตุรัสกลางแจ้งของโลกแห่งความรุ่งโรจน์สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งมากมายจากเผ่าพันธุ์อื่นกำลังพลิกดูหนังสือสีดำของพวกเขา ทุกคนได้รับคำตอบที่ยอมรับความท้าทายของพวกเขา ความท้าทายของฉันได้รับการยอมรับแล้ว พวกเขาพูดกับคนอื่น ของผมก็เหมือนกัน จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดตกลงต่อสู้ ในไม่ช้าการสนทนาอย่างบ้าคลั่งก็เกิดขึ้นทุกมุมของจัตุรัสกลางแจ้ง ทายาทของเผ่าพันธุ์หลายร้อยล้านแห่งจักรวาลต่างตกตะลึงอย่างมาก จักรพรรดิเบสริเวอร์ยอมรับความท้าทาย